สวัสดีครับกลับมาพบกับโต๊ะเล่าเรื่องผี สำหรับ EP นี้ครับจะมานำเสนอเรื่องราวของตำแหน่งผู้รักษาประตูของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดแน่นอนครับเป็นที่แน่นอนว่าสโมสรแมนยูไนเต็ดครับขึ้นชื่อว่าเป็นสโมสรเบอร์ต้นๆของฟากฝั่งยุโรปพวกเขามีประวัติศาสตร์อันแสนยาวนานโดยเฉพาะกับในตำแหน่งผู้รักษาประตูวันนี้จะนำมาเสนอผู้รักษาประตูทั้งหมด4รายนะครับขึ้นชื่อว่าเป็นตำนานระดับเบอร์ต้นๆของแมนยูไนเต็ดไปที่คนแรกครับรายนี้ต้องบอกว่าแฟนบอลยุค 90 ต้องรู้จักเป็นอย่างดีปีเตอร์ชไมเคิลปีเตอร์ชไมเคิลครับที่เราเรียกกันว่ายักษ์เดนนายทวารทีมชาติเดนมาร์กนั่นเองเจ้าตัวครับเป็นดั่งสัญลักษณ์ของสโมสรแมนยูไนเต็ดมาแสนยาวนานด้วยความเป็นผู้นำด้วยทัศนคติในการเล่นฟุตบอลรวมไปถึงฟอร์มในสนามเจ้าตัวครับโดดเด่นในเรื่องของการเซฟประตูในจังหวะสุดท้าย รวมไปถึงการตัดสินใจในจังหวะสุดท้ายและการออกมาอ่านเกมก็เรียกได้ว่าฝากความหวังได้สำหรับนายทวารรายนี้โดยปีเตอร์ชไมเคิลครับอยู่กับแมนยูไนเต็ดตั้งแต่ยุค 90 จนกระทั่งปี 1999 เจ้าตัวนะครับมีผลงานโดดเด่นโดยการพาแมนยูไนเต็ดเข้าชิงชนะเลิศยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนะครับที่คัมป์นูโดยเกมนั้นครับพวกเขาเฉือนเอาชนะทางด้านบาเยิร์นมิวนิกไปนะครับเชื่อว่าหลายท่านก็ยังคงจำได้นะครับ สำหรับผลงานของปีเตอร์ชไมเคิลแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ5สมัย FA คัพ3สมัยและยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกอีก1สมัยก่อนที่เจ้าตัวจะประกาศอำลาสโมสรไปภายหลังจากการอำลาสโมสรไปของทางด้านปีเตอร์ชไมเคิลแล้วนะครับแมนยูไนเต็ดมีอยู่ช่วงใหญ่ๆนะครับกับการค้นคว้าหาดาวนะครับค้นหานายทวารคนใหม่เพื่อนำมาเป็นนายทวารสืบทอดต่อจากปีเตอร์ชไมเคิลนะครับคนแล้วคนเล่า กระทั่ง มาเจอกับคนต่อไปนะครับเรียกได้ว่าของแท้แน่นอน เอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์นายทวารนะครับทีมชาติฮอลแลนด์รายนี้มาร่วมสโมสรแมนยูไนเต็ดนะครับเมื่อปี 2005 นะครับโดยทางด้านเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันมีความชื่นชอบหลังจากที่เห็นฟอร์มการเล่นของเจ้าตัวสมัยอยู่กับฟูแล่มเลยจากการคว้าตัวมานะครับด้วยประสบการณ์ต้องบอกว่าโชกโชนจริงๆครับสำหรับนายทวารคนนี้ก่อนที่จะมาค้าแข้งอยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษรวมไปถึงความสามารถในการอ่านเกมนะครับรวมไปถึงรูปร่างนะครับที่ค่อนข้างจะสูงยาวเรียกได้ว่ายึดครองมือหนึ่งยาวๆเลยต่อจากทางด้านปีเตอร์ชไมเคิลผลงานสำหรับเอ็ดวินฟานเดอร์ซาร์นะครับเจ้าตัวพายูไนเต็ดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกทั้งหมด4สมัยลีกคัพ2สมัยยิ่งตอกย้ำให้เห็นชัดเจนว่านายทวารคนนี้ก็เป็นอีกสุดยอดคนหนึ่งของนายทวารแมนยูไนเต็ดนายทวารคนที่3นะครับอันนี้ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งขวัญใจยุค 2000 ยาวเป็นต้นมาเลยก็ว่าได้ดาบิด เดเคอาเข้ามาร่วมสโมสรแมนยูไนเต็ดเมื่อปี 2011 นะครับโดยณเวลานั้นเจ้าตัวเพิ่งมีโอกาสลงเล่นให้กับสโมสรเก่าอย่างแอตเลติโกมาดริดไปเพียงไม่กี่เกมเท่านั้นเพียงแต่ว่าเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเจ้านายใหญ่ของแมนยูไนเต็ดณเวลานั้นเห็นฟอร์มเห็นความตั้งใจเห็นความสามารถว่ามีโอกาสที่จะพัฒนาเป็นนายทวารระดับโลกได้จึงคว้าตัวมาอยู่กับแมนยูไนเต็ดนะครับโดยเดวิด เดเคอาเจ้าตัวอยู่กับแมนยูไนเต็ดมาค่อนข้างจะยาวนานจนกระทั่งมาถึงยุคเปลี่ยนถ่ายนะครับเป็นยุคของเอริกเทนฮากการเข้ามาของเอริกเทนฮากด้วยศาสตร์ของฟุตบอลสมัยใหม่นะครับซึ่งดาวิด เดเคอานั้นยังคงทำไม่ถึงทำไม่ได้นะครับตามที่เอริกเทนฮากต้องการจึงมีการเปลี่ยนถ่ายนายทวารนะครับเรียกได้ว่าเป็นการผ่าตัดทีมครั้งใหญ่เลือกที่จะไม่ต่อสัญญากับดาวิด เดเคอาปัจจุบันนะครับเจ้าตัวก็ยังคงเป็นนักเตะที่ไร้สังกัดอยู่นะครับณเวลานี้สำหรับดาวิด เดเคอาอีกหนึ่งตำนานแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคนต่อไปครับย้อนกลับไปนะครับในยุค 1960 นู้นเลยอเล็กซ์ สเตปนี่นะครับนายทวารคนนี้ครับอยู่กับแมนยูไนเต็ดช่วงยุค 60 ถึงยุค 1970 นะครับโดยเข้ามาร่วมกับสโมสรนะครับในปี 1966 ประสบความสำเร็จมากมายครับพายูไนเต็ดคว้าถ้วยยูโรเปียนคัพในปี 1968 นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับการเซฟสำคัญทำให้ยูไนเต็ดคว้าแชมป์ในรอบชิงชนะเลิศถ้วยนี้นะครับเจ้าตัวลงสนามให้กับแมนยูไนเต็ดไปกว่า 500 นัดรางวัลเกียรติยศมากมายรวมไปถึงคว้าแชมป์ดิวิชั่น 1 ณเวลานั้นและ FA ครับอีก 1 สมัย ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้นะครับคือ 4 นายทวารของสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่ได้รับการยอมรับอย่างกว้างขวางในเรื่องของฝีไม้ลายมือในการเซฟประตูนะครับในการช่วยทีมทำทีมนะครับเรียกได้ว่าเป็นกุญแจสำคัญนะครับพาทีมยูไนเต็ดคว้าแชมป์มากมายตลอด 10-20 ปีหลังนี้สำหรับ EP หน้านะครับโต๊ะเล่าเรื่องผี จะนำเรื่องไหนมานำเสนอฝากกดติดตามไว้ทางช่อง 90 นาทีครับ